สวัสดีครับพบกับ Family หนีเที่ยวนะครับทริปนี้จะพาพี่กันตาและน้องกัปตันนะครับ มา
มาสู่
ซื้อของเล่นนะครับ เนื่องจากว่า พี่กันตานะครับ มีความกล้าแสดงออกนะครับ
ในคลิปนี้ได้ ขึ้นสี่
รำถวายพระพรในวันแม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ จะ ซื้อของ ให้เด็กๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ถือว่า สนับสนุนลูกในการกล้าแสดงออกนะครับ วันนี้ลูกสาวก็อยากได้
เบบี้ที
เดี๋ยวเราจะ พาลูกสาวมาซื้อ Baby Three กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าพี่กันตาจะจุ่มได้ตัวไหนนะครับผม
ยังไม่รู้เลยทุกคนว่าจะเอา V1 หรือ V2 หรือ V3 มันแน่
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ตัวอะไรครับ ไป
อันนี้ดี 800 500 500
พาไปดูอีกแล้วหลายตู้ก่อน
เผื่อมันถูกกว่านี้อ่ะ ปะพ่อปะ ไปดื่มกันปะ เหลืออันนี้ ก่อนว่า ตัวที่แบบ
เช็คยังไง
แม่มันแพ้
แป๊บนึงรู้แต่ว่าจะไปกดกล่องมันก็จะ มันจะ
แม่ถามผู้รู้ก่อน
จะเอาอย่างอื่น ไม่ใช่ตรงนี้มันไม่แพ้ มีน้อยตัวเอาไหน อันนี้น้อยตัวหนูจะไม่เอา ป้าพ่อเวรเงิน
รอพี่ตาแป๊บนึง
ไอ้
นับไป ไม่วันนี้หวยออก28นับไป28กล่องนั้นส่ง28เอากล่อง
8 9 มีแน่นสองหน้าก็คือ 8อันนี้
โอเคนะเอานี้นะไหนหันมาดูดิ เอากล่องนี้ใช่ไหม
ได้
โอเคราคาสมเหตุสมผลนะ
390
โอเคเหมาะสมสำหรับหนูมาก
มาเลย
รอแป๊บหนึ่งครับ
ไม่ ยัด
สายต้องไปซื้อต่างหาก
มันจะได้มาแค่หัว
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
ไปร้านหนูได้แล้ว
รอแป๊บหนึ่งพี่กันตาซื้ออยู่ครับ
ถ้าชีรู้เลย
เราไปเปิดอยู่ไหน
ฮะ
เราไปเปิดอยู่ไหน
เปิดนี่แหละ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับตอนนี้พี่กันตาก็ซื้อกล่องสุ่ม Baby Three มาแล้วนะครับเป็นไงบ้างดีใจไหมลูก
ดีใจมากเลย
โอเค นะครับ
ไม่มีแรงมีเหรียญ20เหรียญ10มีตอน110 บาทแต่ไม่มี อยากแลกแบ่งไหม
ลงมาค่ะ
อยากแลกแบ่งไหม
ฮะ
เหรียญมีเยอะจัง
ไม่มีไม่มีมีนิดเดียวเอง โอเคตอนนี้จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับว่า จะได้ สีอะไร กัปตันได้อะไรลูก
พอก่อนลูกเก็บก่อน
ได้นี้
ได้ปืนเหรอ
ได้นะครับ
หนูจะเอาไปยิงใคร
ไม่ได้เอาไปยิงใครพ่อแกะเลยได้ไหม
เหรอ แกลูก
ได้หนูไม่ดูการนะ เอา เร็วๆแกะหน่อย
แกะไหน
แต่นี้
อันนี้ใช่ไหม
นะ ไม่มีการออกให้หนู
ขายนะ
ไม่มีอะไรหนูฉีกอย่างเดียว
ขายตรงไหน
ได้ไหมอ่ะ ได้หยิบการ์ดออก
มันไม่เห็นอ่ะ
ไม่หนูหยิบให้ พี่นายหยิบให้
เอานั่งลงเอานั่งลงลูก หนูไม่อยากได้ตัวไหน
หนูไม่อยากได้ตัว ที่มัน แดง อุ้ย สีส้มเหรอ สีส้มตัวอะไรอ่ะ
ไหนได้สีอะไร
พ่อแกอีก
ไหนอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตาได้ตากิ้งปะ ได้ตากิ้งจิ้งจอก
อ๋อเหรอ
เปิดซิปได้ด้วย
อืม
ใส่ตังค์
ชอบไหมลูก
ตอนแรกหนูจะนึกว่ากระต่าย แต่หนูได้ตัวเนี้ยน่ารักมากเล
มันคืออะไร
ดูหน่อยสิไม่เคยดูเลย
โอเคนะครับและนี่คือรางวัลนะครับที่ พี่กันตาลำอวยพรเนื่องในวันแม่นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อให้เป็นของขวัญนะครับ นี่ เป็นไงบ้างลูกพูดถึงความในใจหน่อยเป็นไงได้ละ
น่ารักอ่ะ ดีใจมากเลย
เหรอ เอาไปเล่นที่บ้านนะเก็บไว้นะลูกอย่าให้มันสกปรกนะ
พ่อ เดี๋ยวจะไปซื้อไอ้ที่ห้อย
แป๊บหนึ่ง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 
เดี๋ยวนี้
ใจเย็นๆเดี๋ยวให้พ่อแกะให้แม่แกะไม่เป็น
พ่อ
โอเคเดี๋ยว
แก่นี้
ใจเย็นๆมันต้องรอพี่
การน่ารักมากเลย
โอเคเดี๋ยวมาปิดคลิปกัน โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปนี้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
เอ็งซื้อ Baby Three มาเหรอ
พี่ตา
ใช่
บ๊ายบาย
เท่าไหร่